แม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์หลังงดไป3งวดไม่ผิดหวังกับรอบนี้ออกเลขธูปปู่เซียนหวยเฮ แม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์หลังงดไป3งวดไม่ผิดหวังรอบนี้ออกเลขธูปปู่เซียนหวยเฮสนันหมายเลข557คล้ายกับรางวัลเลขท้าย3ตัวหมายเลข755หลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนโดยหลังจากออกรางวัลมีผู้ที่ทั้งสมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้โดยในจำนวนนี้รวมถึงเซียนหวยที่ตามเลขดังของไอดอลใบ้หวยอย่างแม่น้ำหนึ่งหลังจากงดไป3งวดโดยงวดนี้แม่น้ำหนึ่งจุดธูปปู่พร้อมเผยคลิปจุดธูปปู่ในงวดนี้ได้แก่หมายเลข557แถมยังฟันธงไปที่เลข7บอกว่ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์โดยผลการออกรางวัลที่สร้างความฮือฮาคงเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวหมายเลข755ซึ่งคล้ายกับเลขธูปปู่ที่แม่น้ำหนึ่งจุดในงวดนี้เรียกได้ว่าเป็นการคืนบัลลังก์บอกเลขอีกครั้งของแม่น้ำหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด